ครับในกีฬาฟุตซอลนะครับก็จะมีการส่งบอลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับหรือที่เขาเรียกว่าการยกบอลนะครับ การยกบอลก็คือ วิธีการก็คือเท้าหลักเนี่ย ยืนให้ต่ำกว่าลูกฟุตบอลหรือเสมอกับลูกฟุตบอลก็ได้นะครับ จุดที่สัมผัสลูกฟุตบอลก็คือใต้ลูกฟุตบอลนะครับ ใช้ปลายเท้าเนี่ยครับ อยู่ใต้ลูกฟุตบอล งัดขึ้น follow เท้าตามให้แรงออกจากข้อเท้านะครับ ครับวิธีการ ส่งลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกโดยการยกฟุตบอลนะครับ เท้าหลัก ยืนห่างออกจากลูกฟุตบอล เล็กน้อยนะครับ ใช้ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ อยู่ใต้ฟุตบอลนะครับลูกนี้จะเล่นได้ ในลักษณะของฟุตบอลที่อยู่ริมเส้นนะครับริมสนามนะครับ อยู่ใต้ลูกฟุตบอล งัดแล้วใช้แรงส่งจากข้อเท้านะครับ follow เท้าตามด้วยครับ
Blame it on the baseline. Blame it on the baseline. Oh, blame it on the baseline. Blame it on the baseline. Blame it on the baseline. Oh, blame it on the baseline. Blame it on the baseline. Blame it on the baseline, baby. I like it. It's happening between us. Now I'm just touching it now.